สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมคีย์บอร์ดนะครับ Casio นะครับเนาะรุ่น ซี ที เค สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้แน่นอนนะครับมันจะสามารถที่จะแซมเสียงได้นะครับ แล้วก็ ลงจังหวะไทยได้นะครับ เล่นได้ต่อเนื่อง สิบ จังหวะ นะครับ ส่วนเสียงเมโลดี้นะครับแซมได้ ห้า เสียงนะครับเนาะโดยประมาณนะครับ สภาพสวยครับผม มาดูรอบๆฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างด้านหลังไม่มีแตกนะครับ หม้อแปลงแท้นะครับหม้อแปลง Casio มากับตัวเครื่อง นะครับ นะครับ ของตัวตัวเครื่องเนี่ยจะสกรีนด้วยภาษาญี่ปุ่นนะครับเนาะหน้าจอภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวทดลองคีย์ให้ดูนะครับ นะครับจังหวะไทยเสียงแซมลงไปให้แล้วนะครับ นี่จะเป็นโบเลโร่ครับเนาะ เสียงแคนนะครับเสียงแรกเสียงแคน นะครับ เสียงที่สองครับ แอคคอร์เดียนครับ นะครับ เสียงที่สาม อ่านะครับ วาย ซี นะครับเนาะ เสียงที่สี่ แซกโซโฟนนะครับเนาะโซโล่กลองตัวนี้นะครับ แบงค์ที่สอง อ่าเป็น begin นะครับ แบงค์ที่สาม สามช่าครับผม แบงค์ที่สี่ หมอลำนะครับเนาะ แบงค์ที่ห้าครับ หมอลำเหมือนกัน แบงค์ที่หก กลองยาวอีสาน แบงค์ที่เจ็ด รำวงนะครับเนาะแบงค์ที่แปด ภูไทยนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับเหมาะสำหรับ ทั้งมือเริ่มเริ่มต้นนะครับแล้วก็ผู้ที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดที่สามารถ เล่นจังหวะไทยได้ต่อเนื่องนะครับได้ถึงสิบจังหวะแล้วก็สามารถที่จะแซมเสียงได้นะครับรุ่นนี้แนะนำเลยนะครับเนาะ ฟังก์ชันถือว่าโอเคมากๆนะครับแซมเสียงได้ลงจังหวะไทยได้นะครับ ในราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับเนาะ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับเนาะ ทางแอปฟ้านะครับตรงนี้นะครับเนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปดหรือทักแชทมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ อ่านะครับเนาะคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ